สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ 43 ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาทบทวนกันนิดนึงนะคะ แถวแรกนะคะก็จะเป็นการต่อดอกนะคะ และในช่วงลายก็ถัดมาก็จะเป็นการปิดนะคะ ปิดดอก แล้วก็ช่วงลายที่ 3 ก็จะเป็นพอ1คอ5ครั้งนะคะ แล้วก็พอ1คอ2โซ่3แล้วก็พอ1คอในพอ2คอเนี่ย4ครั้งแล้วก็รวบนะคะ แล้วก็เป็นพอ1คอ5ครั้งนะคะ ถักทั้งหมดเนี่ย3สีนะคะ สีน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มช่วงลายที่4นะคะ โดยก็จะคล้ายๆกับเป็นลายตารางอันแรกนะคะ แล้วก็ใช้ไหมสีน้ำตาลนะคะ ทบทวนนิดนึงนะคะ ก็คือเข็มโครเชต์ที่ใช้เป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 6 ค่ะ ใช้ของ Tulip Japan นะคะ เมื่อถักแล้วก็จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่ 1.0 มิลลิเมตร ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเบอร์ 16 ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็ผูกสีน้ำตาลไว้เรียบร้อยนะคะ โดยเราจะใช้สีละ2แถว นะคะ โซ่3เป็นหลักนะคะและหลังจากนั้นก็พอ1คอให้ตรงโซ่1 2 3 4นะคะ แล้วก็ โซ่3นะคะ โซ่3มาควักธรรมดานะคะ ควักธรรมดาตรงนี้ ตรงพอ1คอที่3นะคะ แล้วก็โซ่4แล้วก็พอ2คอนะคะ พอ2คอ 1 2และ3นะคะ แล้วก็รวบทีเดียวนะคะ แล้วก็ โซ่4นะคะ แล้วเราก็ไปควักธรรมดาตรงที่เดิม เสร็จแล้วเราก็โซ่3ค่ะ โซ่3นะคะ แล้วก็มาพอ1คอทั้งหมด5ครั้ง 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ โซ่3แล้วก็มาควักธรรมดาตรงพอ1คออันที่3นะคะ โซ่4 พอ2คอลงที่เดิม 1 พอ2คอ 2 พอ2คอ 3แล้วก็โซ่4นะคะรวบทีเดียวเราก็โซ่4 1 2 3 4นะคะ แล้วเราก็มาควักธรรมดาที่เดิมค่ะแล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็ พอ1คอนะคะ อันนี้เป็นแถวที่1นะคะอันนี้เป็นแถวที่1และหลังจากนั้นแถวที่2ก็จะเป็นการปิดนะคะก็คือ โซ่3เป็นหลักนะคะ ก็พลิกกลับ แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2นะคะแล้วเราก็มาเอา โอเคนะคะโซ่2แล้วเราก็มาควักธรรมดาตรงนี้ แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วเราก็มาพอ1คอ 1 2 3 4 5แล้วก็โซ่2นะคะโซ่2แล้วเราก็ มาควักธรรมดานะคะตรงนี้ นะคะก็โซ่2เรียบร้อยนะคะ เราก็มาพอ1คอ 1 2 3 4 5แล้วแถวต่อมาเราก็ถักสลับกัน นะคะถักสลับกัน เราก็จะสลับคล้ายๆกับแถวแรกนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โซ่3เป็นหลักนะคะพลิกกลับ แล้วก็โซ่3แล้วก็มาควักธรรมดาตรงพอ1คอที่3นะคะก็โซ่4พอ2คอ1พอ2คอ2พอ2คอ3ก็โซ่4รวบทีเดียวนะคะแล้วก็ค่อยเป็นโซ่4โซ่ ควักธรรมดาโซ่3แล้วก็มาตรงปิดตรงนี้นะคะ ปิดลายที่มันเป็นช่องว่างเนี่ยค่ะ1ถักให้ตรงนะคะ ตรงโซ่2 3 4 5 โซ่3แล้วก็มาควักธรรมดานะคะ เสร็จแล้วก็โซ่4ก็ พอ2คอนะคะ 1พอ2คอ 2พอ2คอ 3ก็รวบแล้วก็โซ่4แล้วเราก็มาควักธรรมดาที่เดิมก็โซ่3ก็จะเป็นพอ1คอ1พอ1คอ 2พอ1คอ 3พอ1คอ 4พอ1คอ5นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นช่วงลายที่4นะคะก็จะถักทั้งหมดเนี่ย3สีนะคะสีละ2แถวค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ